สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์ค่ะ มาอัปเดตค่ะ น้องแมวคอกใหม่ค่ะ โอเค ไม่ได้คลอดตรงนี้นะคะ หลานสะใภ้เอามาให้อีกแล้ว เอามาให้วันเสาร์วันที่19 วันเสาร์นะคะ เอามาส่งให้นะ แล้วก็พร้อมด้วย เอาอาหารนมอีกนะ นางไม่เลี้ยง เอามาให้ฝากให้น้าเลี้ยง จัดการค่ะ เมื่อคืนนี้หายทั้งคืนค่ะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะ วันนี้มาอัปเดตค่ะ วันที่ 20 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 20 อัปเดตค่ะ จัดการให้นะ ได้แค่เบื้องต้นแค่นี้นะ ท่านค่ะ อัปเดตแค่นี้นะ ชีวิตน้อยๆ 6 ชีวิตใหม่ๆมาละ ต้อนรับเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์ที่ 19 นะคะ หลานสาวเอามาให้นาอีกแล้ว รับภาระแล้วมีหน้าที่รับอย่างเดียวไง ไม่หือไม่อือพูดไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เอาเอาไปทิ้งนะ หนูจะเอาไปปล่อยนะ อย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราจะใจร้ายไหม ถ้าเราไม่รับแล้วน้องๆจะไปอยู่ไหนกัน น้องบอกน้องไม่ชอบ แต่น้องจะช่วยเลี้ยงประมาณเนี้ย ก็มาฝากเลี้ยงกันแหละประมาณนี้เนาะทุกท่านทุกคนนี่แหละ เบื้องต้นก็ได้แค่นี้นะคะ มาติดตามกันค่ะว่าเขาอยู่ยังไงเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทีละนิดละหน่อยเนาะแต่ตอนนี้เขาไอตัวฟ้าๆไอตัวน้ำตาลให้จับ แต่ตัวเขียวๆดำๆฟ้าๆยังไม่ให้จับหรือวิ่งหนีอะค่ะ3ตัวให้จับอีก3ตัวยังไม่ให้จับนะ สีน้ำตาลให้จับหมดทุกตัว แต่ตัวสีดำๆยังนะยังวิ่งแม่แมวก็ชอบไปคลอดบ้านนางอะแหละ2คอกแล้วนะที่มายกมาให้เราแต่บอกว่าอันนี้คนละแม่นะบอกอย่างนี้นะ จะใช่หรือเปล่าใช่หรือไม่เราก็ไม่รู้เนาะประมาณนี้แม่ไม่ได้เอามารอบนี้ไม่เอาแม่มาเอาแต่ลูกมา6ตัวนะเพื่อนค่ะเราต้องรับถ้าเราไม่รับรู้รับทราบถ้าน้องเอาไปทราบก็จบเนาะตอนแรกจะเอาไปทิ้งแล้วนึกถึงนะ ประมาณเนี้ย ก็หลานสาวคนเดิมหลานสะใภ้คนเดิมมาแหละทุกคนได้เห็นไหมเราก็เห็นว่าน่าสงสารก็เลยรับเอามาเลี้ยงนะคะ โอ้ยัดเยียดเลยแหละเมื่อวานนี้นะปฏิเสธยังไงก็ไม่รอดแหละของเรามีแล้ว3-4ตัวประมาณนางบอกเอาไปไว้ตรงนั้นนะพวกนั้นโตแล้วประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหมขนาดที่ยังไม่สำเร็จมันบอกว่านางนะยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดอะไรใจเนี่ยเอามาอยู่ในกล่องก็ได้แต่ตอนเนี้ยหนูจับใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว หนูไม่ปล่อยแล้วนะไม่ปล่อยจับใส่กล่องมาจริงๆพี่น้องเอ้ย กล่องอะกล่องเริ่มเฮิ่มเลยนะเอามาแล้วก็มาอยู่กับเราเป็นชั่วโมงแหละเมื่อวานนี้นะเมื่อวานวันที่15วันนี้มาอัปเดตให้ดูแล้วว่านี่ไง เนี่ยมันสกปรกเนาะเราก็ได้แค่นี้แหละเราจะพัฒนาอะไรนักหนา เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดไงก็เอานมเอาน้ำมาให้ประมาณเนี้ย นี่แหละ ก็อัปเดตไปก่อนนะทุกท่านค่ะแค่นี้ไปก่อนเนอะเดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงไปเนาะ ย้ายที่ใหม่กับชุดก่อนเนาะย้ายคนละที่คนละมุมเลยนะ โอเคค่ะไปติดตามกันค่ะไปใกล้ๆค่ะ
เฉินค่ะ งานฉุกเฉินจริงๆวันที่19กรกฎาคมนะคะทุกท่านทุกคน งานฉุกเฉินค่ะ งานมอบหมายมาค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แป๊บหนึ่งนะคะกองสายเต็มคาราเบลติดตามตอนต่อไปนะคะ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตไม่รู้นะคะนั่นค่ะทุกท่านค่ะไปดูค่ะชีวิตมีกี่ชีวิตแต่ตอนนี้มันยังสกปรกอยู่เนาะน้องแอบอยู่ในหลืบนู่นน่ะนะ
มาย่องย่อง
มันอยู่ที่ใต้ที่
เอา มาแอบ
ไม่มีใครต้องการนะค่ะ
แตกตื่นกันขนาดไหนดูนะ ไม่ให้จับไม่ให้แตะเลยนะแต่วันนี้ไอ้พอเราเอาอะไรวางทุกสิ่งทุกอย่างวางไอ้ตัวสีน้ำตาลโอเค รอบบ่ายๆเอาผ้า กระสอบไปวางแล้วก็หาผ้ามารองให้นอนประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยอันนี้ช่วงก่อนเที่ยงนะทุกท่านค่ะ ก่อนเที่ยงเนาะลงจากไลฟ์มานะคะ ลงจากพรีเมียร์รอบแรกมานะ9 โมงกว่าๆประมาณ10 โมงเนาะ อยากจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงมั่งเนาะ ให้ดูกันค่ะนี่แหละค่ะแอบถ่ายนะ ไม่เคยได้จับภาพเมื่อวานนี้มากระชั้นชิดแบบไม่ได้ตั้งกล้องอะไรสักอย่างเลยเห็นแค่นี้เนาะเนี่ย6ชีวิตค่ะสีน้ำตาล3สีดำสีนั่นแหละ ขาวๆแล้วก็1ประมาณเนี้ยเนาะ
น้อง6ชีวิตนะที่ร้านสะใภ้เอามาให้นะคะยัดเยียดให้เลยนะ นี่ค่ะ6ชีวิตค่ะเมื่อคืนนี้ไม่รู้ไปนอนไหนนะแต่ตอนนี้เราทำให้แล้วนะตอนนี้สกปรกนะเราบอกว่าเราสกปรกยังไม่พร้อมหลานก็ไม่ฟังนะเดี๋ยวเราจะจัดการเป็นขั้นตอนไปนะคะ นี่ค่ะน่ารักไหมคะ เนาะชื่ออะไรดีเอ่ยทั้ง6ชีวิตนะคะ เอามาไหม เอามาไหมลูกยังไม่มีชื่อนะคะเนาะยังไม่มีชื่อนะคะมีแต่ตัวน่ารักน่ารักน่าชังทั้งนั้นเลย ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะเดี๋ยวแม่จัดการให้เนาะทุกท่านทุกคนแม่ก็ทำได้แค่นี้เด้อลูกเด้อ ทำให้แล้วเด้อได้แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นะเก่งมาก เขาก็ค่อยๆจะเริ่มชินกับสถานที่แล้วลูก แต่อีก5ตัวไม่รู้ว่าแว้นไปไหนล่ะเมื่อคืนนี้ตามหาไม่เจอค่ะทุกท่านค่ะ กว่าจะเจอตอนเช้ามาแอบดูโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองนะนู่นนะ นู่นค่ะเขากำลังจะปรับตัวเนาะอันนู้นคือกระบะทรายที่เขาใส่หมูนะตอนนี้เราทำให้เขาเรียบร้อยแล้วเนาะ เขากำลังปรับตัวค่ะ
น้องๆตื่นสถานที่อยู่ค่ะทุกคน ไอเราก็เพิ่งเห็นนะเห็นจะวันนี้เมื่อวานไม่ได้จับกล้องเลยพอดีขึ้นไลฟ์เก็บชั่วโมงไอ้บ้านเล็กเนาะ3 ชั่วโมงก็เลยไม่ได้ดูแลน้องๆ พอตอนค่ำมาย้ายเข้าไป ลงไลฟ์ละย้ายเข้าไปเนาะย้ายเข้าไปในห้องนี้แหละ แล้วก็เห็นสภาพตรงนี้เลยอันนี้ต่อมาอีกวันหนึ่งนะทุกท่านค่ะ เห็นไหมน้องน่ารักมากเห็นไหม เขาบอกว่าตัวเขียวๆ หลานโทรมาบอกตัวเขียวๆ นี่แหละ เขาจะตัวสีเทาแหละ ตัวเขียวๆ บอกไม่เขียวอ่ะ มันออกสีเทาๆ เหมือนเสือนะบอก เหมือนเสือนั่นแหละนะ มันเหมือนเสือ มันน่ารัก น่ารักนะ บอกน้อยไม่เลี้ยงนะ น้อยจะไปทิ้ง น้อยจะไปปล่อย ว่า เราดูซิว่านางจะทำบุญจริงไหม นางว่าจะช่วยซื้ออาหารให้นะ บอกไม่เอา มันเปลืองนู่นนี่นั่นเนาะ มีสามสี่ตัวแล้ว น้อยจะช่วยให้นู่นนี่นั่น ลองดู เอาเดือนละ 500 พอแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเนาะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะคุยนางอ่ะ นางเอาเฟซเอาไลน์เราไปนู่นแล้วแหละ ไปดูที่ว่านางจะโอเคไหม ที่จริงเราไม่อยากเลี้ยงมันเยอะเกินไปไงทุกคน มันเยอะเกิน มันเกินกว่าความสามารถของเราหรอก มันมีอยู่ตรงนั้นแล้วอะ ตอนนั้นเก้าตัว 10 ตัวนะ ยังไม่ได้ฉีดยาตัวเดียวอะ เฉพาะไอ้ตัวนั้นอะ แต่สองตัวนี้ยังไม่ได้ฉีด เงียบกริบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทวงตรงไหนเนี่ย ไปทวงตรงไหนนอ สรุปแล้วไม่ให้ ยาไปทวงตรงไหนนอ จะได้ไหมนอ แค่นี้แหละ ทุกท่านทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ยาเราแรกๆ ถ้าเรามีน้องหมาน้องแมวไปอะได้ แต่เราบอกเราจับไม่ได้แค่นั้นเอง ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลย มาตอนนี้เดือนกรกฎาแล้ว ออกเดือนเมษานะ ผ่านมากี่เดือนแล้วเนาะ ผ่านมาหลายเดือนแล้ว มันจะมีคอกใหม่อีกแล้วเนี่ย แล้วก็ 1 ปีมาหนึ่งหนเนี่ยนะ พี่น้องเอ้ย เนาะ เราก็เลี้ยงแบบนี้แหละ ตามมีตามเกิดแหละตรงเนี้ยนะ ค่อยๆ ทำไปนะทุกคน เราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นอกจากหลานเอามายัดเยียดให้เลี้ยง ถ้าเราไม่รับรู้อะไร เราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกทีเนี้ย หลานมันเอามายัดเยียดเหมือนกับเรารับรู้แล้วเราไม่รับ แล้วน้องๆ จะไปอยู่ไหน
มาข้างบ้านเราไม่เป็นส่วนตัวแล้วทุกท่านค่ะ ขนาดวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม เราจะอัดคลิปเปิดเสียงเพลง เสียงคุยกันจ้าจี้จ้าจี้นี่แหละ มันเป็นอุปสรรค มาอัปเดตค่ะน้องๆ ค่ะ ตอนเย็นค่ะทุกท่านค่ะ เนี่ยไปจับเอามาแล้วนะ จับออกจากรูมา
น้องเขาก็ยังกลัวเราอยู่ เห็นไหม แอบมาอยู่ตรงนี้กันเนี่ย เห็นไหม สี่ตัวแล้วก็ห้าหกไม่ไหนนะ ห้าหกไม่ไหนนะ เดี๋ยวแม่ให้ดู เดี๋ยวแม่ให้ดูเนาะ นี่เห็นไหม เห็นไหม นู่นนะ ก็ยังกลัวเราอยู่ดีนะ อัปเดตจ้ะ ให้แม่จับแล้วเนาะ บุ้ย อย่าดุดิ อย่าดุดินะ เฮ้ย แม่ปะ เจ้าเร็วอะ มา โอเค นี่ นี่ ไปอยู่หั้น ไปอยู่หั้น นะ
มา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  ไม่ต้องดุ ไม่ต้องดุ แม่ แม่ให้อยู่ แม่ให้อยู่ แม่ให้เจ้าอยู่เนาะ มา มาลูก มา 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 เฮ้ย ดุว่า มาอยู่ที่ดีๆ นะ ไปอยู่ที่นู่นนะ ไปอยู่ที่ดีๆ มา เดี๋ยวแม่ปรับปรุงให้ ไม่ต้องแอบมาอยู่ตรงนี้ดอกเด้อ มันบ่ดีหรอก หนูหมูอยู่ตรงนี้นะ ไป มา มา มาลูก มา มา ออกมา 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 ไป แม่แป้งจะอยู่ให้ละ แม่แป้งจะอยู่ให้ดีๆ ละ โอ้ โอ้ย นะ โอ้ย แม่ฮักน้องนะ แม่ฮักน้องนะ มา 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 อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ไป ไป ไปนอน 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 อีกตัวไปไหนละ อีกตัวมันไม่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหายจ้อยแล้วมัน เมื่อคืนนี้แอบอยู่ แอบอยู่ข้างโอ่งนี่แหละ ไปไหนละ ออกมาลูก ออกมา ออกมา ออกมานั่นแหละ หาที่อยู่ให้อย่างดีแล้วลูก ไป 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 ไม่ไหนล่ะ มันยังไม่คุ้นชิน มันก็เลยอ้อมหนีไปนะ ประตูนู้นปิดแล้วนะ แล้วเราจะดูว่า ไปไหนละอีกตัวนึง โอ้ เมื่อวานนี้แอบเก่งจังเลย แอบจนเราหาไม่เจอเนี่ย พี่น้อง หาไม่เจอจริงๆ คิดว่าน้องหนีออกไปแล้วประมาณนี้ ตกใจเนาะ เรื่องจริง ตกใจมาก มา มาลูก มา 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 ออกมา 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 มา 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 แม่ช่วยเจ้ามา ออกมา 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 หางก๊อดมันต่างหากตัวอ่ะ หางก๊อดมันต่างหาก ตัวแม่มันต่างหาก หางก๊อดตัวแม่เนี่ย ไป ไปอยู่นู่น ไปอยู่นู่นเลย ไปอยู่ตรงนู้นเลย ไป หาที่อยู่ให้แล้ว ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ เออ นั่นแหละ ดู แอบดู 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 นั่นไง นั่นไง อยู่ตรงนั้นแล้วเรียบร้อยนะ นั่นไง นั่นไง พี่ๆ น้องๆ อัปเดตมีกี่ตัว มีกี่ตัวทุกท่านคะ นู่น นู่นกี่ตัว <laughs> นู่นหนึ่งตัวเนาะ อยู่ในนี้จะห้าตัวแหละ นี่ไง เอายังไง เอายังไงลูก เดี๋ยวแม่ปรับให้ใหม่เนาะ ปรับให้ไม่ชินกับบ้านหลังใหม่นะคะทุกท่านคะ มา เราจะปรับให้นาง ให้ไม่ต้องโดนแสงไง เราจะให้ชิน โอเค นู่นน่ะนะ ตัวนั้นก็อยู่ เห็นไหม เอาอาหารไว้ตรงนี้ กระบะทรายไว้ตรงนี้ หาดูก่อน เพิ่ม เดี๋ยวค่อยเพิ่มมาอีกเนาะ หกตัวนะคะทุกท่านค่ะ หกตัวเนาะ มา อยู่มั่งมูลตุนเต้าเด้อ มาอยู่แต่แม่เด้อ มาค้ำมาคูณเด้อ มาค้ำมาคูณเด้อ นี่ค่ะ อัปเดตกับเพื่อน เดี๋ยวลอยเขาว่าจะออกมาถ่ายมูลตรงนี้ไหม เราก็ทำให้หน่อย น้ำตรงนี้กระบะ อันนี้เปลี่ยนไหมเด้อ ทุกท่านทุกคน จ๊ะเอ๋ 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 นี่อัปเดตตอนเย็นวันที่ 20 นะทุกท่านค่ะ กล่องที่หลานสาวเอามาให้นะ หลานสะใภ้เอามาให้ กล่องใหญ่ๆ เนี่ย ไม่มีเจาะนะ เรามาเจาะให้นะ ก่อนที่น้องๆ จะกระโดดออกประมาณเนี้ย อัปเดตก่อน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ อัปเดตแค่นี้ก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ